แจ้งข่าวเช้าวันพุธที่ 21 กุมภาพันธ์ 67 ครับ เช้านี้เราก็มาพูดคุยข่าวสารกันท่านผู้ชม ท่านใดต้องการแจ้งข่าวสารนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยอย่างไร สามารถคอมเมนต์ทักทายกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผม และฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับแจ้งข่าวสารเช้าวันพุธที่ 21 กุมภาพันธ์ 67 นะครับช่วงนี้ข่าวสารก็มีความคืบหน้ากันบ้างเล็กน้อยท่านผู้ชมมาพูดคุยข่าวสารเกี่ยวกับการโอนเงินกันก่อนครับท่านผู้ชมครับเมื่อวาน 20 กุมภาพันธ์ 67 ก็มีการโอนเงินผู้พิการ 200 บาทสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะได้รับเงินผู้พิการ 200 บาททุกวันที่ 20 ของเดือนครับโดยจะโอนเข้าที่พร้อมเพย์ 13 หลักที่สมัครไว้กับบัญชีธนาคารของผู้พิการถ้าสมัครไว้กับบัญชีธนาคารใดเงินก็จะเข้าที่บัญชีธนาคารนั้นครับหรือถ้าไม่มีก็จะโอนเข้าที่บัญชีธนาคารเดียวกันที่รับเบี้ยผู้พิการ 800 บาทนะครับผมท่านใดที่มีปัญหาในการรับเงินผู้พิการ 200 บาทนี้สามารถตรวจสอบรายการเดินบัญชีของท่านก่อนได้ถ้าเคยได้รับที่บัญชีธนาคารใดก็ตรวจสอบที่บัญชีธนาคารนั้นก่อนครับ ต่อมาก็คือการสมัครพร้อมเพย์ 13 หลักถ้าหากว่าท่านยังงงอยู่ว่าเอ๊ะเราได้สมัครพร้อมเพย์ 13 หลักไว้กับบัญชีธนาคารใดอันนี้ผมก็แนะนำนะครับถ้าเราไม่มีมือถือไม่มีแอปธนาคารไม่มีแอปเป๋าตังอันนี้ให้ติดต่อธนาคารใกล้บ้านท่านนะครับให้นำสมุดบัญชีธนาคารติดต่อธนาคารด้วยตัวเองและตรวจสอบว่าได้สมัครพร้อมเพย์ไว้กับบัญชีธนาคารนี้หรือไม่นะครับหรือว่าสมัครไว้กับบัญชีธนาคารใดก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการตรวจสอบหรืออาจจะใช้แอปธนาคารหรือว่าแอปเป๋าตังก็ได้โอน เงิน1 บาทก็ได้นะครับไปที่พร้อมเพย์ 13 หลักของเราดูว่าเงินจะเข้าหรือไม่แต่จะไม่สามารถโอนเงินเข้าที่บัญชีเดียวกันได้นะครับต้องเป็นอีกบัญชีหนึ่งก็คืออาจจะโอนจากแอปเป๋าตังมาที่ พร้อมเพย์ 13 หลักเงินก็จะเข้าที่บัญชีปลายทาง1 บาทก็ได้ท่านผู้ชมแล้วก็จะสามารถตรวจสอบได้เบื้องต้นว่าเราผูกไว้กับบัญชีธนาคารใดสำหรับพร้อมเพย์ 13 หลักนะครับผม ท่านผู้ชมครับและยังมีอีกสาเหตุหนึ่งถ้าเงินไม่เข้าก็คือการที่ท่านนะครับยังไม่ได้ ตรวจเช็คนะครับว่าบัตรผู้พิการของท่านนั้นหมดอายุแล้วหรือยังบางท่านไม่เป็นบัตรตลอดชีพนะครับเป็นบัตรผู้พิการที่มีวันหมดอายุอันนี้ก็ต้องติดต่อโรงพยาบาลเพื่อขอใบรับรองแพทย์และติดต่อศาลากลางจังหวัดนะครับหรือว่าติดต่อจังหวัด อีกทีหนึ่งเพื่อออกบัตรผู้พิการให้อีกครั้งนะครับแล้วค่อยนำบัตรผู้พิการใบใหม่มาลงทะเบียนแจ้งกับอบต.เทศบาลหรือว่าเขตของท่านอีกครั้งเพื่อดำเนินการรับเบี้ยผู้พิการอย่างต่อเนื่องนะครับบางท่านก็บัตรหมดอายุจะทำให้ท่านหมดสิทธิ์ในการรับเงินผู้พิการ200 บาทในส่วนนี้เองรวมถึงเบี้ยผู้พิการ800 บาทด้วยถ้าหากว่าบัตรผู้พิการหมดอายุก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ทั้งเบี้ยผู้พิการและก็เงินผู้พิการ200 บาทนี้นะครับผม ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมจะสังเกตว่าการสมัครพร้อมเพย์เลขประชาชน13หลักให้ผูกไว้กับบัญชีธนาคารของผู้ได้รับสิทธิ์หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการหรือว่าผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าใครก็ตามแนะนำให้สมัครพร้อมเพย์เลขประชาชน13หลักไว้กับบัญชีธนาคารให้เรียบร้อยเพื่อรองรับในการโอนเงินเข้าพร้อมเพย์13หลักนะครับ มีหลายท่านนะผู้ชมอย่างเช่น อย่างกับผมเนี่ยเป็นคนทำงานเงินเดือนนะครับก็จะต้องมีหน้าที่ในการเสียภาษีประจำปีเมื่อเสียภาษีก็จะมีการหักภาษีหน้าที่จ่ายนะครับบางทีมีการชำระภาษีไว้เกินหักหน้าที่จ่ายไว้เกิน ก็จะมีการคืนภาษีให้ผ่านพร้อมเพย์13หลักก็คือจะโอนเข้าพร้อมเพย์13หลักถ้าผูกไว้กับบัญชีธนาคารใดเงินก็จะเข้าที่บัญชีธนาคารนั้นนะครับก็เป็นอีกช่องทางในการรับเงินผ่านพร้อมเพย์13หลักซึ่งหน่วยงานของรัฐส่วนใหญ่แล้วการคืนเงินการโอนเงินจะโอนเข้าพร้อมเพย์13หลักเป็นหลักนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นหลักเลยก็แนะนำให้สมัครพร้อมเพย์13หลักไว้ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการนะครับหรือว่าใครก็ตามบุคคลทั่วไปก็ควรสมัครพร้อมเพย์13หลักไว้เพื่อรองรับในการรับเงินผ่านพร้อมเพย์13หลักนะครับผมและในช่วงนะครับ มีนาคมนะครับ11 12 13มีนาคมนี้ ผู้สูงอายุนะครับที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ทุกท่านนะครับที่เป็นผู้สูงอายุอายุ60 ปีขึ้นไปท่านจะได้รับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ จำนวนเงินที่จะจ่ายในปี67นี้ก็คือ900 บาทนะครับปี67นี้จ่ายที่900 บาทโดยแบ่งจ่ายเป็น3งวดงวดละ300 บาทนะครับก็คือเดือนมีนาคมจ่าย300นะครับในวันที่11 12และ13นะครับแล้วก็อีก3เดือนนะครับ เดือนมิถุนายนจ่ายอีก300 บาทแล้วก็อีก3เดือนก็คือเดือนกันยายนจ่ายอีก300 บาทก็รวมรับ300 บาท3งวดเป็น900 บาทนะครับอันนี้ก็คือเป็นการจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่อันนี้ก็รอรับเงินกันได้เลยจ่ายเป็นตามช่วงอายุครับอายุใครที่อายุเยอะๆหน่อยก็จะได้รับในวันที่11นะครับ12แล้วก็13ตามลำดับ3วันนี้ได้แน่นอนส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมว่าช่วงอายุเกิดวันที่เท่าไหร่ได้วันไหนเดี๋ยวใกล้ๆวันโอนเดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกทีนะครับสำหรับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐงวดแรก 300 บาทในวันที่ 11 12 13 มีนาคมนี้ที่สำคัญก็คือจะโอนเข้าที่บัญชีธนาคารของผู้สูงอายุซึ่งบัญชีนั้นต้องสมัครพร้อมเพย์เลขประชาชน 13 หลักให้เรียบร้อยเพื่อรองรับในการโอนเงินให้รีบสมัครนะครับให้รีบสมัครในช่วงนี้ให้เรียบร้อยแต่ถ้าใครสมัครแล้วก็ไม่มีปัญหา รอรับเงินกันได้เลยนะครับงวดแรกมีนาคมงวด2มิถุนายนแล้วก็งวด3กันยายนงวดละ300รวมรับอยู่ที่900 บาทผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เท่านั้นนะครับผม ท่านผู้ชมครับหลายท่านสอบถามมาเกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทว่าตอนนี้จะได้ไหมนะครับ จากแหล่งข่าวตอนนี้ยังให้ความแน่ชัดให้ความแน่นอนไม่ได้นะครับเพราะว่ายังจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการศึกษาข้อกฎหมายนะครับว่ามีการขัดต่อข้อกฎหมายหรือไม่ถ้าดำเนินการโครงการไปแล้วเนี่ยจะผิดต่อข้อกฎหมายหรือไม่ในการออกพรบกู้เงิน 500,000 ล้านบาทนะครับถ้าไม่ขัดก็อาจจะดำเนินการต่อได้สำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทแต่ถ้าขัดต่อข้อกฎหมาย ก็อาจจะไม่มีเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทได้ทั้งนี้ต้องรอทางคณะกรรมการวอลเล็ตชุดใหญ่นะครับประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะนำประกาศที่ครม.เหมือนช่วงปลายปีที่ผ่านมาที่ประกาศนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทที่ประชุมของครม.คณะรัฐมนตรีนั่นเองเดี๋ยวก็รอข่าวสารกันซึ่งจากการประชุมล่าสุดก็คือ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการเพื่อตรวจสอบแล้วก็ให้คำตอบอีกประมาณ 1 เดือนนั่นเองก็คาดว่าช่วงต้นมีนาคมก็อาจจะทราบผลว่าจะดำเนินการยังไงต่อสำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทที่แน่ๆก็คือเดือนพฤษภาคม 67 นี้จ่ายไม่ทันแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ก็กระชั้นชิดแล้วท่านผู้ชมพฤษภาคม 67 ใช้เงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทไม่ทันแน่นอนก็รอประกาศอย่างเป็นทางการกันก่อนนะครับผม โอเคท่านผู้ชมก็แจ้งข่าวสารกันประมาณนี้นะครับส่วนข่าวอื่นๆนะครับโดยเฉพาะการแจ้งเตือนภัยออนไลน์การแจ้งเตือนการระวังการถูกหลอกอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันอย่างสูงสุดนะครับทั้งการส่งข้อความเขาจะติดต่อเราทุกช่องทางนะครับที่เราได้เข้าไปสู่ระบบเช่นโทรศัพท์มาหาเราส่งข้อความมาหาเราส่งแชทนะครับโปรโมทนะครับผ่านช่องทางต่างๆที่เป็นโซเชียลมีเดียนะครับหลอกล่อหรือว่าให้เราเกิดความเกรงกลัวเกิดความอยากได้นะครับแล้วก็มีการแอดไลน์ให้ข้อมูลส่วนตัวให้ ข้อมูลภาพต่างๆนะครับ อันนี้ที่เป็นข้อมูลส่วนตัวอย่าให้เด็ดขาด แล้วก็พึงระวังไว้ว่าถ้าเกิดว่าอะไรที่มาได้มาง่าย ๆ อาจจะเป็นมิจฉาชีพได้นะครับ หรือว่าให้เราเกรงกลัวเป็นหน่วยงานของรัฐหน่วยงานของเจ้าหน้าที่มาจากของรัฐบาล หรือว่าของการไฟฟ้าของอะไรก็ตามที่เป็นหน่วยงานต่างๆ แนะนำว่าอย่าหลงเชื่อง่าย ๆนะครับ ให้ตั้งสติแล้วก็ ตรวจสอบกับหน่วยงานต้นทางนะครับ หรือว่าไปสอบถามที่สถานีตำรวจใกล้บ้านท่านได้จะปลอดภัยกว่าว่ามีเคสแบบนี้เกิดขึ้นไหมนะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมก็แจ้งข่าวสารกันประมาณนี้ครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ อากาศเริ่มอุ่นขึ้นทางภาคเหนือก็อากาศที่บ้านผมตอนเช้าอาจจะเย็นนิดๆแต่ว่าช่วงกลางวันช่วงเย็นนี่อากาศร้อนแล้วก็ลมแรงกันเลยทีเดียว ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมกับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับก็สู้ๆกับการทำงานกันด้วยครับ สวัสดีครับ